สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดนี้ก็เข้าไปที่เด่นสามนะคะ อาจารย์เจาะให้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง หวยออกนะคะ ผลหวยออกเนาะ อันออกอีหยังเหรอเฮ้ย คือลืมเขียนเหรอเฮ้ย เก้าสองสามนะคะ เก้าสองสาม เดี๋ยวแอดเขียนผลหวยก่อนนะคะ ผลหวยออก เก้าสองสาม นะคะ เก้าสองสาม เจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ เก้าสองสาม ออก เก้าสองสาม เจ็ดสี่หนึ่ง เนาะ เจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ ตัวเด่นอาจารย์เข้าล่างนะคะ ตัวเด่นอาจารย์เข้าล่างนะคะ โอ้ยลายมือเนาะ จังสี่ล่ะคะ ลายมือของคนบ่ถือหวย <laughs> ขออภัยเด้อเขียนผู้หายแน่บ่เป็นหยังเนาะ อ่า เอฟ ซี ถือหวย เอฟ ซี เฮฮา เอฟ ซี ปาร์ตี้ เอฟ ซี ปัง โอ้ย แอดดีใจนำค่ะ เดี๋ยวข่อยไปกรีดนำพวกเจ้าเนาะ ว้าย คักขนาดได้เลย โอ้ย ดีใจนำค่ะ ดีใจนำ ดีใจนำทุกท่านที่มาที่เฮงที่ปังนะคะ ท่านที่ได้นะคะ จับนู่นผสมนี่ จับนี่ผสมนั่นนะคะ ยังว่าจับเก่งกว่าแอดอีกนะคะ แอดนี่ส่วนมากจะไปเลขที่ใจรักนะคะ จะไปรักตัวใด ตามแอดตามมานานมากนะคะ เจ็ดสามหก เจ็ดสามเก้า บัดพอสีออกอีหลีทันบ่ตัดเอาบาทนี้ เอ้ย เลขถูกกับบ่ได้แอดเสียใจค่ะ โดยเฉพาะเลขทูบนะคะ ปกติต้องตัดเล่นนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ได้ตัดค่ะ โอ้ย แอดก็ขอบคุณอาจารย์ปัญญานะคะ หวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้มาปั๊บเลย ทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าตรงใจนะคะกับเลขที่ เอฟ ซี ชอบไหมคะ เลขที่ เอฟ ซี มีนะคะ เลขที่ เอฟ ซี เอ่อ นี่แหละค่ะ เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ตั้งแต่แอดให้สังเกตหลักร้อยนี่หลักร้อยอาจารย์บ่เข้าเลย เป็นเพราะแอดหรือเปล่าคะ แปลกนะคะ เวลาแอดให้สังเกตตัวไหนนะคะ แอดให้สังเกตตัวใดแล้วบ่มาค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ทุกคน พอให้สังเกตตัวไหนแล้วไม่มาเลยนะคะ หวยมันก็เป็นจังสี่เฮือมบาดนี้พ่อแอดบ่ให้สังเกตนะคะ พอแอดไม่ได้พูดอะไรไม่ได้บอกอะไรสูตรเขาเขาดีดีเออ ต่อไปนี้แอดจะไม่ให้สังเกตแล้วนะคะ แต่แอดเขียนให้ดูนะคะ หลักร้อยก็ไม่เข้าเนาะ เข้าแค่เด่นสามนะคะ เข้าแค่เด่นสาม อ่า สู้กันต่อไปนะคะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ อย่าสิไปย่านมันนะ ภาษาหวยลาวพัฒนา เดี๋ยวแอดไปอันหาเตะหมาเตะแมวก่อนค่ะ จังสิกลับมาใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาตอบคอมเมนต์นะคะ กลับมาขอตอบคอมเมนต์ทุกคนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เอาไปเฮ็ดให้ใจร่มๆซะก่อนค่ะ อันแล่นอ้อมเฮือนจักอันนี้ก่อนค่ะ ให้หัวใจเต้นได้ไวสูบฉีดนะคะ ให้เลือดมันกระตุ้นนะคะ การทำงานนะคะ เอามันสิบ่ได้ฟุ้งซ่านเด้ค่ะ อ่าไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนว้ายนักรบย่อมมีบาดแผลบ่ได้ย้านบ่ได้ย้านค่ะบ่เคยจือค่ะ ไม่เคยจือนะคะมีแต่สิจัดเต็มว่าติอาจัดไปค่ะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ของงวดวันที่นะคะลาวพัฒนาอาจารย์ปัญญานะคะ ของงวดวันที่วันศุกร์อีกแล้วนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ยเหลืออีกสิบกว่ามื้ออยู่ได้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ นี่ละแนวทางของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เฮงว่าสิมาเอาเงินกลับบ้าน เอฟ ซี ว่าไปเบาๆนะคะ ไปเบาๆแอดก็เน้นและย้ำนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าหวยจะมาตัวไหนจะออกอะไรทุกคน โอ้ย ออกได้หมดนั่นแหละค่ะร้อยแปดพันตัวนะคะเขาเขาใส่ลูกบอลครบนะคะ เขาใส่ลูกบอลครบมันก็สิออกอยู่หั่นละเว้าก็เว้าเถอะผู้ใดเอาสองไปเก็บค่ะ แอดรู้สึกว่าสองหายหลายงวดแล้วนะคะ นี่แอดจำได้โอ้ยสองบ่มาจักงวดเลยเดี๋ยวแอดนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะสองไม่มาเก้างวดค่ะทุกคนสองหายไปใส่เฮ้ย เอามาดูกันนะคะ งวดวันที่สิบเบอร์ยี่สิบเนาะวันที่ยี่สิบหวยลาวพัฒนาอาจารย์ปัญญานะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ มาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะ ลายมือคนไม่ถูกหวยก็จะประมาณนี้แหละค่ะแอดนี่แหละหมายถึงเจ้าของเด้อหมายถึงแอดค่ะว้ายลาวพัฒนานะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะธันวาคม อาจารย์ปัญญานะคะ ให้ไปที่เด่น สี่ห้า นะคะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ตัวเน้นอยู่ที่ สี่เจ็ด แล้วก็ ห้าเจ็ด นะคะสามตัวบนนะคะสามตัวบนให้ไปที่ ห้าสี่เจ็ด นะคะ ห้าห้าหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็ เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ อันนี้คือสามตัวบนของอาจารย์ปัญญานะคะหวยหวยหามหวยเบิ่นบ่ อาจารย์จับหามให้นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยอาจารย์ให้ไปที่ห้าเจ็ดนะคะ หลักร้อยงวดนี้นะคะ นี่แอดจับเอาจะมองนี่แหละอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะนี่แอดก็สังเกตเอาห้าเจ็ดพอแอดบอกให้สังเกตปุ๊บนะคะ สูตรหายเลยบาดนี้แอดรู้สึกว่าตั้งแต่แอดบอกว่าสังเกตเอาเด้อทุกคนนี่สิเอาทุเรียนอีหยังปลูกหม้องนี้เนาะ เอาบักฮุ่งเสีย เอาแอดเว้าอีหยังเฮ้ย <laughs> บักฮุ่งมาแต่ไสล่ะค่ะ โอ้ยเนาะ เอาไปละค่ะ สติสตังนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญาแคปเลยค่ะทุกคน สี่ห้านะคะ เด่น สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะสามตัวบนนะคะ ห้าสี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดสี่เจ็ด ห้า เอ้ย เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ โอ้ย จังต้องมีสักงวดละค่ะ ต้องมีสักงวดราคาที่ได้ที่ปัง ต้องมีสักงวดละแอดว่าค่ะทุกคน ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้ดูเป็นแนวทางไว้นะคะ หวยมีทุกวันนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ โอ้ยแอดข่อยเห็นเขาปังข่อยอยากไปค่ะ เบิ่งแนวทางซะก่อนค่ะ ยิ่งตัวไหนเดินดีๆนะคะ ตัวไหนเดินดีตัวเด่น โดยเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวไหนเดินดีๆ โอกาสหลุดยิ่งสูงนะคะ ทุกคน โอกาสที่มันสิหลุดเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรนะคะว่าเกินสิบงวดสิบเอ็ดงวด หรือว่าจังใดมันก็ต้องหลุดค่ะ ทุกสูตรนะคะ มีโอกาสหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเสี่ยงเลยนะคะ ผู้ใดสิไปแนวใดอีหยังจังใดเนาะเอ้ยผลเพิ่นพากันเสริมสวย โอ้ยงวดนี้เดอะแก๊งข้อตกค่ะ <laughs> เดอะแก๊งข้อตกเอสเซเวโอ้เสียดายค่ะเนาะ โอ้สงสัยจะมาอย่างต่อเนื่องหวยบ่แม่นหวยไทยสิมาสามเจ็ดเก้าบ่สามเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าอาหาเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นก็สิว่าให้แล้วก็บ่เอาซะแล้วโอ้ยก็บ่ได้คิดว่ามันสิมาหวยกะเอาสามตัวเนาะ กะเอาสามตัวสองหนึ่งสี่ไปจังซั่นเด้เฮ้ยสองสี่หนึ่ง โอ้ผิดหลักร้อยว่ะตอนหวยออกนี่รู้ค่ะว่าว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนหลักร้อยนะคะทุกคนตอนหวยบ่ทันออกนี่งมคือปินนี่ค่ะ โอ้ยจักมองได้สิเป็นหลักร้อยดีจักสิไปตัวใดดีเนาะเอานี่ค่ะลองดูนะคะหลักร้อยอาจารย์ปัญญาห้าเจ็ดนะคะรอดูนะคะว่าชนกันกับแอดไหมนะคะเพราะว่าหลังหวยออกนะคะอาจารย์ให้แนวทางแอดก็อัดคลิปเลยนะคะเตรียมลงจอลงพรุ่งนี้เช้านะคะเจ้าแม่บ่แม่นสลบหรอบ่ค่ะบ่ทักบ่ตึงบ่ตั้งบ่แต่งมาเลยเด้อค่ะ เจ้าแม่บ่แม่นสลบหรอบ่เจ้าแม่บนอย่างเดียวว่าซั่นเบ้ยเจ้าแม่ ข่อยว่าแล้วช่วงนี้เจ้าแม่เพพังค่ะค่ะ หวยลาวพัฒนานะคะ เอาสู้กันต่อไปค่ะทุกคนเอาแคปเด้อค่ะแคปค่ะ แอดก็สิไปพักไปผ่อนละค่ะเจอกันเมื่อโลกต้องการนะคะทุกคน เอานี่ละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีโชคมีชัยร่วมกันเด้อสวัสดีค่ะ